กลางแล้ว
ไหนพี่ต้นไหน
กดจีหน่อยกดจีหน่อยกดจีหน่อยกูโดนมอง กดจีหน่อยกูขอไปด้วย
จีไกจีไกจีไก
เข้าพระจันทร์
พี่ทิศลงไปช่วยพี่กายพี่ทิศลงไปช่วยพี่กาย
เข้าพระจันทร์บัตรฟอเล่นเข้าพระจันทร์
เข้าพระจันทร์
เข้าพระจันทร์เดี๋ยวนี้
เอาพระจันทร์แดงมา
เอาพระจันทร์มา
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ไปไหนต่อ
กูขอไปซ่อมก่อนมาขับ
เฮ้ยเขาอยู่กับกู เขาอยู่กับกูหน้าคุก
แปดแดงครับแปดแดง
กูไม่ได้ดู
ไอ้ยางเดียวมันเหลือยางเดียว
เอ้ยอยู่หน้าแลบหน้าแลบหน้าแลบ
นี่พี่ทิศเหรอ R8 ใช่ปะ
สวนกลับ
ที่สวนไปอ่ะ
ตรงโพพลิกเลยอ่ะ
อ๋อตรงโพใช่ปะ
พี่เข่าไปข้างหน้า
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายมาทางนี่ เขาหน้าแลบเขาหน้าแลบ
ยางเดียวนะมึงเอามาให้ล่วงนะ
เนี่ยผมอยู่ตรงหน้าร้านหน้าร้านริมเลแล้วอ่ะ
ไปถนนหลักหน้าแลบไป
พี่ทิศขึ้นมาได้ปะ
ถึงโฮมโปรแล้วมั้ง
ผมแอบอยู่ข้างร้านตรงสะพานอ่ะ
เฮ้ยใครไม่มีศพมึงมาลากกูดิมึงกระทืบมันได้ไอ้เหี้ยจะมายิงกูไอ้สัตว์โดนกู
โฮมโปรพี่ไก
สาม เลย
มีตัวเดียว
มึงไปเอา R8 แดงดิเหลือยางเดียวอ่ะ
โฮมโปรเหินเขาโฮมโปรเหินเขาโฮมโปร
มันล่วงมันล่วง ใช่พี่โทรเหรอ
มึงออกเลยมีศพแล้วออกเลยมึงกดจีให้เพื่อนไปเล่น
พี่ทิศอันนี้เคสเซตแรกป่ะพี่
โทนี่นะโทนี่นะ
เซตแรกป่ะพี่พี่เซตแรก
เซตแรก
ไกลมาได้ปะไกล
เหลือ12นาทีนะเซตแรกเหลือ12นาทีนะ12นาที
โฮมโปรยังไม่แตกเลยเถอะ
ตรงไหนนะโฮมโปรเหรอ
โฮมโปรข้างหลังโฮมโปรหมดแล้ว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 ถ้าแตก
คนนี้ต้องเม้มเลย
ไม่ถ้ามันแตกหมดแล้วปล่อยเลย
คนนี้ห้ามปล่อยไปเด็ดขาด
EP นะระวังเขาวาง EP นะ
เฮ้ยมันกำลังไปเติมโฮมโปรอีกคนนึงมันกำลังไปเติมโฮมโปรอีกคนนึง
R8 ยังไม่หมดนี่ R8 แดงอ่ะ
ไม่หมดหรอ
ออกมาเลยมีศพออกมาเลย ออกมาเลย
กูหนีนะกูหนี ไหนวะหลังโฮมโปร
โฮมโปรเลยเขาหลังโฮมโปร
เขาโฮมโปรเลยพี่กาย
อยู่ตรงเส้นดินนะพี่
สมาพันธ์สมาพันธ์
จีต้นใช่ไหมมันคือจีต้นใช่ไหม หลังก็เฮียแล้วอันนี้เขาเรียกข้างไอ้สัตว์
ตอนแรก
เจอกันเขาผีครับสมาพันธ์
เส้นหน้าโฮมโปร
เส้นหลักเส้นหลัก
ออกเมือง
คันแดงเหรอคันแดงเหรอคันแดงเหรอ
เจอกันที่เขาผีนะครับสมาพันธ์
ขับขึ้นเขาโฮมโปร
ไอ้ไกลไล่เลยคนมีศพไปหา
คนมีศพ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูยังไม่ถึงกูยังไม่ถึงกูยังไม่ถึงตูดมัน
มึงไล่แค่ไม่กี่คนพอ
มึงไล่ไปก่อนได้ป่ะเดี๋ยวกูมาไล่ต่อนะ
ไอ้นั้นเอ๋อแล้วนะเพื่อน
11นาทีนะ11นาทีนะ11นาที
ต้นมึงดูนะต้นมึงดูกูนะต้นมึงดูกูนะต้นมึงดูกูนะ
มึงเริ่มเอ๋อแล้วนะมึงต้องเล่นดีๆแล้วนะ
เดียวแล้วของมันกูอยากด่ามันกาย
เจอผมเจอ
ข้างโฮมโปร
มันยืนนิ่งแล้วยืนแบบยืน
ไอเอก
เป็นไรพี่ปั๊บ มันเหรอพี่บาส
ล่าเลยปากล่าเลยล่าเลยอย่าให้เขามาช่วยเพื่อนล่าเลยล่าเลย
มีศพแล้วมีศพแล้ว
อ๋อถ้ามีศพหนีมีศพหนีก่อนมีศพหนีก่อน
มาเหรอครับ
อุ้ยเหี้ยมันเอา50 ศูนย์เลยเหรอไอ้สัส
มาโฮมาเขาผี
จอมาเออว่ะเนยไป
ไล่อยู่ไหน
ต้นหลังมึงตำรวจต้น
ไล่ใครวะไล่เนยเหรอ
ตำรวจด้านหลัง
มันไล่ใครไม่รู้
ไล่ใครวะ
เฮ้ยเราไป
ทุกคนออกที่เหลือเล่นเขาผีไปไอ้คนที่โดนไล่เล่นเขาผีไป
เลยก็ได้นะเราไปโคเคนเลยก็ได้นะ
แต่อยู่ไหนอะยัง
เอาฮอไปหาเพื่อนได้ไหมอยากให้เพื่อนได้เล่นด้วยอ่ะ
ปล่อยไปเลยมันหนีไปแล้ว
เพื่อนเหงาอ่ะ
หนีไปไหนกูไม่ยอม
ไม่เอาพี่มอสไม่เอาไม่เอา
มึงไม่มีศพเหรอทิศ
ไอ้ฮอใครที่โดนเขาผีมึงยื้อไปเลยที่เหลือมึงขับมาโคเคน
เออเนี่ยมึงมาโคเคนเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาหามึง
โคเคน
มันหายไปไหนเราไม่รู้กูตัดยาให้เพื่อนแล้วกูออกมาแล้ว
ไม่ด่ามันวะกาย
เฮ้ย
เออเดี๋ยวกูใส่มันให้
เกือบซวยครับพี่โท
เฮียกูก็อยากด่ามันอยู่หรอก
10 นาที10 นาทีมึงมาเล่นโคเคน
มันคือใครก็ไม่รู้อะดิเฮียไม่ด่ามันเดี๋ยวมันร้องไห้ออกแก
ไม่รู้
พี่กูระบาย
ตำรวจอยู่กูอาจจะโดนจับ
โคเคนลงใช่ป่ะตอนนี้
ไปศพเลยที่ไปศพมาเล่นเลยเพื่อน
มึงโยกศพมามึงโยกศพมาก็ได้นะมันอีก10 นาทีอะ
มาโคเคนได้ป่ะมา
9 นาที 30 9 นาที 30
โอเคเลยเหรอตอนเนี้ย
มาโอเค
เลยมาเลยมาเลย
เจอฮอนะกำลังดึงไปโคเคนนะ
ฮะ
เฮ้ย
ไปค่ายทหารดิไปค่ายทหารไปค่ายทหาร
พี่เดิร์กไม่เอามา
ไหนไอ้เร็ว
โดนไอ้เข่าค่ายทหารแถวบ้านปาเต้
มึงยื้อเลยใครโดนมึงยื้อมึงต้องยื้อให้เพื่อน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 
ผีโดนไล่แล้วทำไมมันมาไล่
ฮอบนโคเคน
ไม่ได้หรอ
ฮะฮอบนโคเคนเหรอ
เฮ้ยมันเขาไม่ไล่
เคนฮอบนโคเคน
มันมีเคสไล่อยู่มันมีเคสไล่อยู่บนโคเคน
ตำรวจอยู่ตรงทะเลทรายนะขอบคุณขอบคุณ
แล้วตำรวจมันไม่ได้ตามติดตูด้วยมีแค่คันสองคันเองบนโคเคน
ได้กี่นาทีเคสหายอะ
9 นาที9 นาทีเป๊ะ9 นาทีเป๊ะตอนเนี้ย9 นาทีเป๊ะ
มันนี่มาเตรียมได้แล้วมาเตรียมได้แล้วเดี๋ยวเลือดสัก5 นาทีจะเปิดได้แล้ว
กูได้ ปูเรียตำรวจกูได้ปูเรียตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยพี่อยากได้
คิวอยู่ไหนไอ้คิวอยู่ไหนไอ้เพื่อน
ปูเรียตำรวจไอ้เหี้ยจะมาตี
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้มสองเลยอุ้มสองเลย
บอลส้มบอลส้ม
มึงเอาศพไปให้คิวสองศพนี้มึงนั่งกับมันคันหนึ่งนี้
บอลส้มเร็วเร็วไปมาไปมา
พี่ทิพย์พี่ทิพย์ไหนพี่ทิพย์ไหน
บอลส้มบอลส้ม
มึงไปนั่งกับไอ้คิวสองศพเลย
โอเคโอเคผมกำลังไปผมกำลังไปกำลังไปกำลังไป
นี่ไงล่ะมึงเก่ากับกู
ผมอยู่บ้านนครบาลผมอยู่นครบาล
เฮ้ยกูขอซี่ศพมานั่งตู้ต่างหน่อยกูดิปั๊มบนปั๊มบนปั๊มบน
เฮ้ยแล้วใครจะปักอ่ะพี่กายแล้วใครจะปักอ่ะ
เราไปบอกเราไป
พี่ไงเดี๋ยวพี่โดดไปปักให้
ไอ้โจโดนอะไรที่ไหนโจ
จะได้เข้าสาม
ไปเร็วไปมาเร็วปูเรียตำรวจเล็กๆเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เป็นไรโจมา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 มาบนโจ
นี่หน่อย
กูแหวนโดนไล่อยู่เพื่อน
ที่ไหนที่ไหน
1.4 ไม้ไม่ได้1.4 ไม้อยู่บ้านนครบาลเนี่ย
ในเวลากูมั่วไปโคเคนเลยนะ
เออไหลมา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 พี่เรื่องไหลมาพี่เรื่องไหลมา
โอเคโอเค
เดี๋ยวเขามีจ้า
งั้นมึงมารวมที่โคเคนให้หมดเลยมันช่วยกันไม่ทันหรอกเอ้า เพื่อนตาย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ผมออกมาฝั่งนี้แล้ว
ใครมีศพอ่ะ
พี่จอดอยู่
ระเบิดระเบิดระเบิด
รออยู่ กำลังไปกำลังไปอะไรกันแล้ว
ใคร ปุยฝ้ายทันไหมมีศพไหม
ขอสี่คนขอสี่
ไม่
คนหน่อย
ศพพี่ปุยเอ้ยศพพี่ปุยอ่ะมีศพมันอยู่นะมีห่อ
ไปเอาดิ
มันนี่มันนี่มันนี่ขึ้นมาขึ้นมาปั๊มบนปั๊มบนมาเข้ามาดิเข้ามาในปั๊ม
มึงกดจีไปยังกดจีไปยัง
อยู่กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
จะลองขึ้นไปดูนะแมว
ของดีพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยของดีของดี
ไหนว่ากูอยู่ในปั๊ม
มาเลย
อยู่ในปั๊มเนี่ย
จีกูจีกูจีกู
ไหนวะโจ
แตกแตก
อุ้ย
ตกน้ำแล้วขับได้ต่อนี่คือไม่ต้องปล่อยศพจ้ะ
ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อย
มันไหลขึ้นฝั่งมาก็ไม่ต้อง
ยอดตำรวจยอดตำรวจ
โหลไม่ใครเอาเคส
ไปนะผมไป
กำลังแปลกำลังแปล
กดจีหน่อยดิกดจีหน่อยกดจีหน่อยกดจีหน่อย
ไปต้น
เออมีคนเอาแล้วมีคนเอาแล้ว
เฮ้ยบนยอดมีตำรวจนะ
ไอ้มึงยื้อให้ถึง43แล้วมึงใช้ไอ้นี่
เฮ้ย7 นาทีเดี๋ยว7 นาที
เปิดแล้วต้องเปิดช่วยต้องเปิดช่วยมอสต้องเปิดช่วยมอส
โอเคโอเค
มาสำรวจมาสำรวจ
เขามาเรียก
มอสมันนี่มอสมอสมันนี่มอสมอสเห็นกูปะข้างล่าง
ตามยังไงนะตามไก
ตามไปทันรถอย่างไร
กูเรื่อยๆนะมึงขับตามตูดกูนะ
ไหนอะ
กูเปิดให้
อุ้ยบวกคอม
ลงมาดิ
ตายดิก๊อตเบร
มาแล้วเนี่ย
นี่หลัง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 เห็นปะเห็นปะ
มองไม่เห็น
หายหายจริง
มึงแย่มากเลยภาพตอนนี้ภาพมึงแย่มากเลย
แย่มาก
ใช่หมอนไปเนี่ย
ใช่เขาว่าเขาโอเคเนี่ย
รถโคตรแรง
นี่มันไอ้กดจีดิกดจีดิใครอยู่กับกูวะ
จีมอสกดจีมอสกูกดไปแล้ว
เฮ้ยขอจีทีได้ไหม
จีกูจีกูมาจีกูมาจีกู
เฮ้ยพี่กายเหลืออีก3 นาทีได้6 นาที6 นาที
กูไม่ถ้าช่วยหมอถ้าเปิดตอนนี้ได้เพิ่มอีก2ไอ้มอสจะเกม
เฮ้ยโอเคโอเคแป๊บนึงกำลัง
เปิดตอนนี้เปิดตอนนี้
เร็วเร็วหมอมอสมาจีกู
เกมหรอ
เร็วเร็ว
กูถูกกูเกินไปกูไม่ไป
เร็ว เร็วเร็ว
ไปกูอยากเล่น
พี่ทินมายังพี่ทินมายัง
กำลังไปอ่ะ
คุณนั่งไก่ไปคุณนั่งไก่ไปนั่งรถตำรวจ
มอส
พี่ทิน
ผมอยู่ผมขึ้นทางไอ้เนี่ยพี่กายแป๊บนึงขึ้นทางปั๊มส้มอ่ะกำลังไปอ่ะ
ไม่มันไม่ได้เพื่อนมันขึ้นมันทางนี้ทางเดียวเท่านั้นเพื่อนดวงจันทร์อะดวงจันทร์มันต้องแหลมนี้เพื่อน
พี่ต้นเห็นศพป่ะ
มันจะไปได้
มา
ยังไม่ปักนะไป
เดี๋ยวผมลงไปเอายัง
ไอ้มอสพิวมากไอ้มอสแม่งโคตรเก่ง
คนแรกที่คุณคนใช่ไหมนะ
หน่อแล้วนะพี่ต้น
จีพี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 
แล้วกายเห็นกูไหมกาย
บัตรพอเล่น
เออขึ้นมา
เฮ้ยไม่เห็น
จีน่ากดจีน่ากดจีน่า
ไม่ ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูต้องโดด
ไปดูมันรอไปดูมันรอกัน
มอสมอสเห็นมาซ้ายมือซ้ายมือเออเห็นแล้วเห็นกูไปเห็นกูไปเห็นกูไปเดี๋ยวขับตามตูดกูนะอุ้ย
กูไปเลย ไอ้ลงเรากูบินไปแล้ว
กูไม่รอนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตั้งเร็วกัน
ไอ้กาย
ใช่ตั้งแล้ว
กลางแล้ว
แล้ว
ไหนพี่ต้นเห็นไหม
กดจีหน่อยกดจีหน่อยกดจีหน่อยกูโดนมอง กดจีหน่อยกูขอไปด้วย
จีไกจีไกจีไก
เข้าพระจันทร์
พี่ทิศลงไปช่วยพี่กายพี่ทิศลงไปช่วยพี่กาย
เข้าพระจันทร์บัตรฟอเล่นเข้าพระจันทร์
เข้าพระจันทร์
ใครไม่มีเข้าพระจันทร์เดี๋ยวนี้
เอาพระจันทร์แดงมา
เอาพระจันทร์มา
เฮ้ยหนีเลยลงปืนลงปืนตำรวจลงปืนตำรวจลงปืนตำรวจ
ไปพี่ก็ขึ้นไปด้วย
ไม่เราตกรถได้เรายืนได้เราตกรถได้แต่ตำรวจมันยืนบนในนี้ไม่ได้ตำรวจมันยืนบนล็อกดาวน์ไม่ได้
ใช่ปะ
รู้ด้วยว่ะทำไม
ไอ้เหี้ยกูขยับไปกูขับเอง
ไปตกแล้วเอารถบังเป็นเฮ้ยเราไม่พังเหรอ
พระจันทร์สีเลือดมาแล้ว
ไอ้อุ้ย
ไอ้หลอตอนนี้พระจันทร์สีเลือดมาทำงานแล้วไอ้มอสเป็นไงบ้าง
แม่รังใจกูไอ้มอสหน่อยได้ปะ
เข้าพระจันทร์มามอสเข้าพระจันทร์มาได้ช่วยได้ซ่อมมอสเข้าพระจันทร์มาได้ซ่อมสวยมอส ไอ้มอส
เฮ้ยรถตำรวจรถ
ไม่ตำรวจร่วงตำรวจถ้าลงรถร่วงตำรวจถ้าลงรถร่วงมึงรอรถหลุดตำรวจเลยถ้าตำรวจมันลงรถร่วงมึงรอรถหลุดเลย
ไม่ถ้าหมดพระจันทร์เสร็จน่าจะเหลือนาทีนิดๆนะต้องเอาตัวรอดเองนะ
ถ้าพระจันทร์หมดเหลือนาทีกว่าอย่างไงก็หายไอ้มอสมอสเป็นไงบ้างมอสเขาพระจันทร์มาเขาพระจันทร์มา สวยสวยมอสสวย ซ่อมต่อ
ไปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไปกลางมุกเกม
กวางปีศาจกวางได้ให้กำเนิดพระจันทร์สีเลือดแล้ว
ไม่มึงนับดีโดนไปได้คนไหนเนี่ย
ตอนนี้เหมือนมึงเป็นซาสึเกะ
มึงรอหย่อนเลยมึงรอหย่อนเลยมึงเลงรอเลยมึงลงไปทางไหนมันดักมึงข้างล่างเต็มเลยมึงเห็นไหม
ย่อนเซฮอย่อนเซฮ
เฮ้ยสไนป์ปะน่ะใช่สไนป์ปะน่ะ
ตกได้ตกได้เรายืนได้เรายืนได้เรายืนบนล็อกดาวน์ได้เรายืนได้ชิว
ๆพยายามซ่อมรถอ่ะอย่างน้อย
อุ้ยภาพพี่อะไรเนี่ย
อุ้ยเฮีย
อย่าไปใกล้หอ
อุ้ย
เฮ้ยมันยิงกู
ไอ้มันยิงได้ไงอ่ะ
ยิงได้ไงอ่ะ
ไม่ตำรวจมันเอาฮอเข้ามาไง
โหลโหล
เฮ้ยฮอตกฮอระเบิดฮอระเบิด
ระเบิดนั่นคือรถนั่นคือรถนั่นคือรถสวยสวย เฮีย
จอดนิ่งตำรวจมันเอาลูกซองยิง
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเตรียมตัว
มึงรอ
อย่าลงอย่าลงควรจะขึ้นรถควรจะขึ้นรถได้แล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีนะ
รอหนีมันตรงใครตรงมันนั่นหนึ่งนาทีนะไม่มึงฟังกูนะมีอะไรมึงมองรถกูก่อนกูสามศพต้องเอากูก่อนโอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งมายิงกูเดี๋ยวกู slow เดี๋ยวกู slow ทั้งหมดแล้วกู slow ไม่อยู่ตรงนั้น
ไม่ได้ตะโกใช้ไม่ได้
กูจะ slow กูจะ slow ให้ลงช้ากูจะ slow ให้ลงช้ามาจอดตรงกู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 มาจอดรถตำรวจถอยมารถตำรวจถอยมา
เราจะโดนสไน
ลงช้าพี่มันซวยด้วยพี่มันซวยนะ
ไม่โดนไม่โดนมันไม่ได้
กายหัวลงช้าซวยเชื่อผมต้องต้องดาวกระจาย ต้องดาวกระจายพี่กาย
กูกดอะกูกดอะใครไม่อยาก slow ก็ออกไปจากกูอะแต่กูกดอะ
มันออกไม่ได้
พี่กายอย่าเดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวมันเรียบร้อย
ตอมเบรกเกอร์เลยนะไอ้สัตว์อยาก slow
ไปเหลือ2 นาที
หนีกระจายกระจาย
อันนี้ไม่ slow เหรอไม่อันนี้ไม่ slow เหรอ
ตำรวจมาแล้วกระจาย
ช่วยกูก่อนกูตามเขต ช่วยกูก่อน
หนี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 
สกายไหวไหวไหวหนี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 
1 นาที 40 1 นาที 40
กู ไอ้กูพิวจับตัวตันกูพิวจับตัวตันกูพิวจับ
หนีหนีทุกคนหนี
ไปลงข้างล่างได้
กูร้อน
แรง โคตรแรง ฝนตกฝนตกไอ้การมันอยู่ข้างหน้าไปยืนไอ้การมันอยู่ข้างหน้า
บอกเป็นจิ้งจก
เฮ้ยปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
กูไปมอสรอดเพราะพระจันทร์มึงของจริงนะเมื่อกี้
ของแท้ปะของแท้ปะโจของแท้ปะ
เออไอ้
พระจันทร์ของแท้ปะ
หนึ่งนาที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 
จะลั่นสตอปเบเกอร์มึงหาจุดมาให้กูดิ
ไล่กูเดินทันแต่มันไม่ผ่านหรอกน่าจะ
ไม่ตอนนี้มีใครเกมเพิ่มป่ะเนี่ยอย่าบอกนะ22เคสอะ
สตอปเบเกอร์แล้ว
ไม่มีแค่ผมสองเคสป่ะมีแค่ผมสองเคสป่ะเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ไปเหลือกี่นาที
แต่ว่ามันเงียบแล้วนะ
เหลือ1 นาที40 วิ40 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 วิ
ได้แตกสองอย่าง
ไปเยอะไปเยอะไป
อย่าเกมยื้อไว้
สุลต่านกูมาจาก
อย่าเกมนะบัตรฟอร์เรนพระจันทร์ดวงเดือน
ใครกำลังขับข้ามสะพานเหล็กไปเปียวยำปะ
พี่
โอเคพี่ปาผม
กูเข้าเมืองแล้วนะกูเข้าเมืองแล้วนะย้ำกูเข้าเมืองแล้ว
25 วิ25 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 วิ
โอเคหายแน่หายแน่
ไปเลย
พี่สาม
แล้ว
สองเคส
พี่เอารถกลับ
เขาได้หน่อยเขาได้หน่อยเพื่อนเขาได้หน่อย
ขับไปเลยขับไปเลย
17 16 15 14 13 12
12
อ้าวแม่งลบรถไปแล้ว
10 9 8 7ไปแล้ว
ไปคือพี่ไปยิงยางมันใช่ปะพี่ไปยิงยางมันแล้วมันก็เอา taser ยิงพี่ตกรถ
ใช่เหรอ
แล้วมันเอา taser จ่อพี่ไว้แล้วพี่แบบควักมีดอะไรแล้วมีแม่งเลย
กูห่อช้าตูด
เรียบร้อย
ไม่ล็อกรถด้วยไง
16อะกูอีก1 นาทีอะเขาดาวให้กูหน่อย
กูไปเข้าห้องน้ำนะมอสกูไปเข้าห้องน้ำนะเพื่อน
ไอ้ฟาดมันเขาเล่นทายไปยุอ่ะไอ้ฟาด
หายแล้วเว้ยหายแล้วเว้ย
มีซูก้าด้วยเหรอวะ
มีปีโดนนายพายุดิเฮีย
หลังรีมาคืนรถด้วยนะเพื่อน
ใครเขาตายพี่เซลตายได้ไงวะ
ทำไมจีน่ะได้ไหมรถติดอ่ะ
เดี๋ยวรถมันแรงเกิน
เอส
เฮ้ยหลังรีเดี๋ยวมาคืนรถด้วยนะกูไปกินข้าวกินข้าวกินน้ำกินอาบน้ำกินข้าวนอนก่อน
รอคุยด้วยนะคุยจบด้วยเด้อ
ได้พี่ได้
คุยหลังรีไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอพี่เดิร์ฟอยู่ไหนพี่เดิร์ฟ
แต่จริงๆตำรวจเขาชวนผมมาพี่ดิใช่ป่ะตำรวจเขาชวนผมตายใช่ป่ะตอนผมวิ่งอ่ะ
โอ้ยวอดังว่ะว่าไงนะ
ไม่ตำรวจเขาชวนผมตายตอนอุ้มใช่ป่ะแล้วคือผมทำตึงเลยผมบอกว่าเอ้าได้อย่างงี้เหรอครับแล้วผมทำไงครับจับเลยครับเนี่ยผมพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบโลกเลยเหมือนหน้าตำรวจไปเขาไม่จับ คนไอคนแบบคนที่รู้เรื่องอ่ะเขาบอกว่าจับไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยตอน report แล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องจับไม่ต้องจับไปเลยครับไปเลยครับ หวานเจี๊ยบ
โดนเหลี่ยม
ไม่แต่จริงเขาต้องจับก่อนแล้วต้อง report ทีหลัง แล้วก็ถามเหตุผลว่าต้องทำไงต่ออะไรอย่างงี้
แต่ในเคียจะได้ทำ
ต้นไม้อ่ะ
โอเค
บนเขาอ่ะ
ไปสั่งข้าวกินแล้วนะ
ใช่ปะ เจอหลังลีเลยใคร
โอเคได้กันหลังนี้มึงไปขอโทษเขาด้วยนะเว้ย
เนี่ยลงคุยเนี่ยลงคุยนะ
มึงไปขอโทษเขาด้วยนะเว้ยไอ้คนที่ปั๊บอ่ะกูไม่เคยบัฟใครนะเว้ย
เคยปาดซิ่งหลังลีมาเลยนะก่อน
ไม่อยู่พี่น้อยไป
ผมได้จิตวิทยาสายเฉินอะ ที่พี่เฉินเขาตอนที่พี่เฉินบอกว่าถ้าเข้าไปมึงด่าก่อนเลยแล้วมึงค่อยเล่น ด่าก่อนเลยที่พี่เฉินบอกแล้วแบบค่อยเล่นให้เสียสมาธิให้เสียสติอะ คือผมเข้าไปผมคุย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 แล้วผมก็เล่นต่อ
เน้นรำคาญก่อน
รำคาญก่อนแล้วเขาก็ด่ากลับมาผมก็เล่นอย่างเดียว
ตี 1 ตี 2ออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy